สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dream อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมโจพงษ์พรหมยามรัตน์วันนี้มีน้องมาแนะนำให้รู้จักหนึ่งคน เนมแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ได้ครับผมชื่อจริงชื่ออัครชัยชัยมณีการกิจชื่อเล่นชื่อเนมครับผมปัจจุบันทำงานเป็นนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
วันนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าดูดีๆก็ เป็นคนคนละเจนกัน เนมนี่นับเป็นเจนไหน เจน Y ปลายๆละ
ประมาณนั้นได้ไหม
เจน Y ปลายๆ
<laughs> ชาย25 นะครับ
ของพี่อ่ะเจน X ปลายๆพี่ 48 อันนี้
อ่า
25 เราต่างกันไม่เยอะ
25 ไม่เยอะนิดเดียว
ไม่เยอะมันต่างกันนิดเดียว ใกล้รุ่นใกล้ๆกันนะครับ
<laughs>
จริงๆ วันนี้ที่ชวนเนมมาคุยเนี่ยรู้จักกันมาก่อนนะแล้วก็เรื่องหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญมากแล้วแบบถกเถียงกันเยอะมากในสังคมไทย เด็กไทยขี้เกียจเด็กไทยเอาแต่เล่นมือถืออยากใช้ของแพง วันๆไม่ทำงานทำการไม่สู้งาน กลับกันเฮ้ยผู้ใหญ่เคยเตรียมอะไรมาให้เด็กบ้างวันนี้ลองมานั่งคุยกัน ลองมานั่งคุยกันระหว่างคน Gen X กับคน Gen Y นะครับพี่เนี่ย ในยุคพี่ เราจะเจอสิ่งที่เราอึดอัดมากเลยบอกว่าเด็กเรียนเก่งต้องไปเรียนวิศวะ เด็กเรียนเก่งไปเป็นสถาปัตย์หรือหมอ บางทีพี่ก็คิดในใจว่าเอ้าก็กูไม่ได้ชอบ แต่นั่นคือค่านิยม แต่สิ่งที่เราเจอปัญหามากๆก็คือว่าพอเราไปเมืองนอกเราเห็นว่า เด็กเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีจุดที่หาตัวเองเจอเช่น มีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มีพิพิธภัณฑ์ดนตรี พิพิธภัณฑ์ศิลปะประวัติศาสตร์มีทุกอย่างดูหมดเลยมีอควาเรียมหลายอย่าง แต่พอเดินเดินกลับมาในเมืองไทยเนี่ยเราพบว่า ตั้งแต่เยาวราชไปจนถึงบางนาตราด มีพิพิธภัณฑ์ดีๆแค่หนึ่งอันครึ่งก็คือหอศิลป์กทมครึ่งอันคืออะไรท้องฟ้าจำลอง ท้องฟ้าจำลองที่ใช้คำว่าครึ่งอันว่าผมมองว่ามันเคยดีมากครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามาตอบโจทย์ยุคนี้หรือเปล่าควรจะพัฒนาขึ้นไหมแต่ที่ตีวงทั้งหมดนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงคนหลากหลายล้านคนอยู่ที่มี museum อยู่แค่นี้ museum ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับมันมีหลายๆพื้นที่ที่ตั้งคำถามว่าเราได้ออกแบบสิ่งแวดล้อม บันเทิงทีวีพิพิธภัณฑ์ให้เด็กรุ่นนี้ไว้ดีแค่ไหนสำหรับที่บอกเราชอบพูดบ่อยมากครับเด็กจีนเก่งกว่าเด็กสิงคโปร์เก่งกว่า จริงเหรอครับเด็กต่างชาติเก่งกว่าเด็กไทยจริงเหรอลองถามเนมอยากฟังความเห็นจากรุ่นนี้หน่อย
ใช่ครับผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยผมซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ผมอยากมาพูดเนี่ยอย่างที่พี่โจเอ่ยมาเมื่อกี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่านิยมที่ว่ามันมีทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับเด็กยุคปัจจุบันว่าควรเรียนอะไรเรียนออกมาเงินเดือนจะดีหรือไม่ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้สิ่งที่ตัดสินเนี่ยปัจจัยสำคัญของมันเลยก็คือตลาดแรงงานที่มารองรับเนี่ยมันรองรับเด็กที่มีความหลากหลายหรือเปล่าเช่นหรือว่ามันรองรับเฉพาะเด็กที่อยากเรียนกฎหมายหรือว่ามันรองรับเด็กที่อยากเป็นวิศวกรหรือว่าอยากเป็นหมอแต่ไม่ได้รองรับเด็กที่มีความต้องการหรือมีความสนใจด้านอื่นเลย
อืม อืม
ซึ่งนี่ก็จะไปตรงกับประเด็นที่พี่โจเล่าครับผมไม่ว่าจะเป็น museum ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆนานาก็จะเห็นได้ว่าในต่างประเทศคนที่อยากเรียนด้านสายศิลป์สายอื่นๆที่ไม่ใช่สายที่เกี่ยวกับวิศวกรไม่ใช่สายที่เกี่ยวกับหมอหรือทนายก็สามารถมีงานมีการได้หลังจากเขาเรียนจบมา แทนที่เราจะบอกเด็กเนี่ยว่าเขาควรเรียนอะไรเนี่ยเราควรถามไหมว่าเขาอยากเรียนอะไรเราจะได้สามารถสร้างนโยบายที่ตอบสนองเพื่อสร้างตลาดแรงงานที่สอดคล้องกับความต้องการของเขาได้ ผมว่าอันนี้มันน่าจะสนใจกว่า
แปลว่าปัญหาที่รุ่นพี่เคยเจอสมัยก่อนที่เคยเจอนะ ลูกคนนั้นเก่งจังเข้าหมอได้พี่จะคิดเสมอว่า ก็กูไม่ได้อยากเป็นหมอ
<laughs>
แปลว่ากูไม่เก่งหรือเพราะกูไม่อยากเป็นหมอแปลว่าค่านิยมประมาณนี้ก็ยังจะพอมีอยู่ในยุคนี้หลังจากผ่านไปแล้วหลายสิบปี
อืม ใช่ครับผมสองประเด็นนะครับผมว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยผมว่าหลายๆที่มันอยู่ที่ปัจจัยสิ่งแวดล้อมเช่นสมมุติว่าคุณบังเอิญเกิดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีงบประมาณรัฐเข้าไปสนับสนุนได้เต็มที่อยู่ในโรงเรียนที่งบประมาณเนี่ยมีไม่เยอะ
อืม
แน่นอนอยู่แล้วว่าโอกาสของคุณเนี่ยจะน้อยกว่าบุคคลที่เกิดในพื้นที่ที่ได้รับงบประมาณรัฐเยอะที่อยู่ในโรงเรียนที่มีทรัพยากรเยอะ
อืม อืม
นั่นก็ประเด็นแรกนะครับผมและประเด็นที่สองก็คือผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยค่านิยม อาจจะน้อยกว่าปกติจะเห็นได้ว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยใครทำงานกับ Google ทำงานกับ Facebook เนี่ยนี่จะเป็นเทรนด์ใหม่ที่เฮ้ยมันดูเจ๋ง
ใช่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 
มันไม่ใช่คุณจะไปเป็นทนายนั่งปั่นงานทำไมคุณจะเป็นหมอเหนื่อยทำไมทำงาน Google ทำไม Facebook Instagram พวกนี้จะดูหรูกว่าค่านิยมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วแต่ส่วนมากเนี่ยมันก็ยังมีคงอยู่ว่า หากคุณเป็นทนายหากคุณเป็นหมอเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเงินเดือนเนี่ยจะดีกว่าหลายๆ อาชีพ
สมมติเปรียบเทียบอย่างเมืองจีน ที่ชอบเทียบจีนเพราะว่าจีนเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ยังเจริญน้อยกว่าไทยอยู่แต่แป๊บเดียวเขาบินข้ามหัวเราเลย อย่างเมืองจีนเนี่ย เวลาพี่ไปเซี่ยงไฮ้พี่จะเห็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เซี่ยงไฮ้ ใหญ่กว่าสนามบินใหญ่กว่าดอนเมืองใหญ่ประมาณสักใกล้ๆสุวรรณภูมิใหญ่มากครับตอนที่ไปครั้งแรกปี 2010 ยังตกใจว่าทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนี้ แต่ปรากฏโอ้โหคอนเทนต์มันครบทุกจุดเลยอยากรู้อะไรวิทยาศาสตร์ไปตรงนี้หมดตั้งแต่เรื่องของกำเนิดโลก ดาวเทียมไปจนถึงคำถามว่าไก่สองหัวงูสามขา หมาสามหาง เราควรจะไปไหว้ขอหวยหรือจริงๆแล้วมันคือเรื่องวิทยาศาสตร์วะเฮ้ยเขามีอย่างเงี้ยให้หมดเลย แต่ที่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นคืออะไรครับห่างกันแค่กิโลเดียวนี้เนี่ย มีเราเขาใช้คำว่า Art and Musical Museum ใหญ่เบ้อเริ่มเลยประวัติโมซาร์ทเปียโนใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเรื่องดนตรีไปตรงนั้น เราพบว่าเอาแค่เด็กจีนตื่นมาตอนเช้า ชนะเด็กไทยแล้วนะ ตื่นมาปุ๊บเนี่ยอ๋อมันเห็น มันรู้มันไปไหนได้บ้างมันรู้ว่าอ้าวมันอยากรู้ที่ชอบแฟชั่นจริงไหมไม่รู้หรอกอาจจะชอบแฟชั่นเพราะเป็นวัยรุ่นหรือชอบจริงไม่รู้ลองไปพิพิธภัณฑ์แฟชั่น นอกจากไปแฟชั่นแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมีพวกเวิร์กช็อปแฟชั่นจะมี exhibition ในมหาศาลที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้จักตัวตนได้ดีแล้วก็เลยเริ่มพบว่าเฮ้ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับวันนี้เรากำลังพูดในเรื่องของ การศึกษาหรือเด็ก มีปัญหาเราจะพูดถึงสองมิติครับการศึกษาห่วยหรือเด็กห่วย
อื
เราเจอแพะสองคนอยู่
ม
เด็กเนี่ยโดนบ่อยมากเลยว่าเด็กขี้เกียจเด็กเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอแต่เราพบว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยไอ้จุดที่เราใช้คำว่าสังคมต้องมีพื้นที่ในการให้เด็กเขาค้นหาตัวตน ตั้งแต่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็คือ Gen X ปลายๆจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มี คำถามคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยทำยังไงกับการค้นหาตัวตน
คำถามที่ดีและก็ตอบยากมากนะผม
เพราะมันไม่มี
เพราะว่า
ยังไม่มีเหมือนเดิม
หนึ่ง ก็ขอสองประเด็นมาสองประเด็นเหมือนเดิมครับพี่โจก็เหมือนกับว่าระบบการศึกษาเมืองไทยเนาะอันนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่อะไรถ้าผมบอกว่าการศึกษาเมืองไทยเนี่ยจะมีการเน้นการท่องจำหรือเรียกว่า rote learning ซึ่งในช่วงโรคระบาดโควิดเนี่ยตอนที่โรงเรียนได้ปิดลงแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ online learning แทนไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรการเรียนก็เปลี่ยนไปอยู่ในโลกออนไลน์หมดแต่ว่าระบบการศึกษาวิธีการสอนของคุณครูก็ยังเป็นการเน้น การท่องจำอยู่ดีแสดงว่าเปลี่ยนจากคุณครูสอนหน้าห้องเรียนกลายเป็นเด็กนั่งจ้องทีวีแล้วก็มาท่องจำเหมือนเดิมนี่ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นระบบการศึกษาที่ไม่ได้อำนวยให้เด็กสามารถค้นหาตัวตนของตัวเองได้ดีมาก
โอ้ตาย
อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกครับผมแต่ผมประเด็นที่2มาดูกับประเทศจีนสิงคโปร์ต่างๆนานาเลยจะเห็นรู้สึกว่ารัฐของเขาเนี่ย มีทิศทางการดำเนินนโยบายที่ชัดเจนอย่างที่ประเทศจีนผมว่านี่พี่โจน่าจะรู้กับผมแน่นอนแต่ว่าเวลาเขารู้ว่าเมืองเขาเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็น supply chain city เนี่ยเขาก็มีนโยบายแน่นอนเพื่อมาเปลี่ยนเมืองนั้นเนี่ยเพื่อให้ดึงดูด บริษัทต่างๆนานาจากหลายๆประเทศเนี่ยเพื่อให้เขาเข้ามาอยู่แล้วก็มาผลิตสิ่งของในเมืองของเขาแต่พูดง่ายๆก็คือรัฐหลายๆประเทศที่เปลี่ยนและก้าวกระโดดจากเป็นประเทศรายได้ปานกลางเป็นประเทศรายได้สูงเนี่ยจะเห็นได้ว่าหนึ่งในสิ่งที่เขามีเนี่ยคือทิศทางการดำเนินนโยบายที่ชัดเจน
สังเกตไหมครับประเทศที่ไปได้ไกลแล้วเจริญแล้วเราก็ไปอิจฉาเขาว่าเจริญเกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอลอเมริกาจีนสิงคโปร์เนี่ย มันจะมีสิ่งที่ต่างกับไทยอยู่หนึ่งเรื่อง สังคมเขาเนี่ยจะมีพื้นที่ในการที่ทำให้เด็กหาตัวตนจนเจอ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาจะตั้งคำถามว่าเด็กคนนี้ชอบอะไร แล้วก็หา ทางให้เดินไปในตามทางที่ชอบ พอคนสามารถเดินไปตามทางที่ชอบได้เขาก็จะสามารถเติบโตได้อันนี้มันคือสิ่งที่แตกต่างกันซึ่งเราต้องเรียนรู้ครับว่า จะมาถกกันอยู่เรื่องเดิมจะมาบ่นเด็กว่ามีปัญหาเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่อันนี้ในมุมของคน Gen X เลยนะครับไม่ใช่ เราต้องคิดว่าประเทศที่สำเร็จทำอย่างไรแล้วนั่งแล้วดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราแก้ หนึ่งเรื่องครับเนม ถ้าอยากจะฝากผู้ใหญ่อยากฝากรัฐบาลอยากฝากแม้กระทั่งนายกหนึ่งเรื่องเนมอยากฝากอะไร
ก็ถ้าอยากฝากไว้หนึ่งอย่างก็อยากฝากว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าเราทำนโยบายเพื่อช่วยเหลือเด็กเนี่ยครับผมอยากคิดแทนเด็กมันจะมีคำพูดที่ว่าที่ผู้ใหญ่หลายๆคนชอบพูดว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนเลยรู้ดีกว่าเด็กผมว่าตรงนี้เนี่ยเด็กกับผู้ใหญ่ได้อาบคนละน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับผมเปรียบกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยนโยบายจะทำอะไรเพื่อช่วยเด็กเนี่ยให้กลับไปถามเด็กว่าเด็กต้องการอะไรสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผมเด็กเปรียบเสมือนผ้าสีขาวความรู้ของเขาเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยผลสุดท้ายมันกลับมาว่านโยบายรัฐเนี่ยให้ความรู้เขามากหรือน้อยเพียงใดศักยภาพเด็กไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าต่างประเทศเลยครับผมแต่ศักยภาพรัฐนโยบายของรัฐเนี่ยที่อาจจะด้อยกว่าต่างประเทศครับผม
สุดท้ายนะครับ อยากจะหยิบใครเคยอ่านหนังสือของเอ็ดเวิร์ดเดอโวโน น่าสนใจหนังสือดีมาก ลองอ่านหน่อย จริงๆ เชื่อไหมครับว่า ประเทศที่ฉลาดที่สุดกับประเทศที่โง่ที่สุดเนี่ย คนเหมือนกันเป๊ะเลย คนเราเกิดมาเหมือนกันครับ แต่เซลล์ในสมองหรือประสบการณ์หรือวิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะนั้นเนี่ย มันไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับ มันเกิดจากการฟอร์มในสังคมนั้น เวลาเราไปว่าเด็กว่าโง่ มันคือกระจกสะท้อนผู้ใหญ่ในสังคมนั้น เวลาเราไปบอกว่าเด็กอิสราเอลมันฉลาด เด็กจีนมันฉลาด มันคือการสร้างกระจกสะท้อนว่าผู้ใหญ่อิสราเอล ผู้ใหญ่จีนเขาฉลาด เพราะไม่มีใครโง่ตั้งแต่เกิด และไม่มีใครฉลาดที่สุดตั้งแต่เกิด เรามาทำให้สังคมไทยเป็นสังคมตื่นรู้และฉลาดทั่วกันทั้งทุกเจเนอเรชันยังไง ผมว่านี่คือหน้าที่ของคนรุ่นเรา ฝากท่านนายก ฝากผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ฝากคนรุ่นนี้และฝากคนทุกรุ่นครับ ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนได้ ขอบคุณมากครับ